ก๋วยจั๊บเมืองอุบลยั่วๆจ้า เดี๋ยวมื้อนี้จะมากินก๋วยจั๊บยั่วๆให้เบิ่งนะคะ มักส้มก็ใส่ส้มเด้อ น้ำตาล เพิ่มความหวาน ใส่เบิด สามสิบบาทจ้า ใส่นิดหน่อย กระเพาะบ่ดี โอ้ย หมูยอ เลือดหมู เอ่อ ไก่ โคเล่โคเล่โคเล่ ได้สองเท้า สามเท่า อุ้ยได้สามเท้า ก๋วยจั๊บยั่วๆเลยจ้า โอ้ย คนไปกะ อื้นน้ำลายไปเนาะจ้า เส้นเล็กเหนียวนุ่ม ของดีเมืองอุบลราชธานี ขึ้นชื่อคือก๋วยจั๊บ ยั่วๆนำกันจ้า ฮ้อนจ้า สามสิบบาท สามสิบบาทยังมีอยู่จริง ได้สามขา อันก็ที่คนๆอยู่นี่บ่แม่นหยังเลยจ้า ฮ้อน ซดบ่ได้ เพราะว่าก๋วยจั๊บเนาะ เพิ่นจะมีแป้ง เราต้องให้เพิ่นเย็นซะก่อนนะคะ อายห่วยๆเลยจ้ะ เห็นบ่ อายห่วยๆเลย จะสิซดยั่วๆให้เบิ่งก็ซะมาฮ้อนนั่นล่ะ ขอชิมก่อนนะคะ เป่าก่อนเด้อมันฮ้อน อืม แซ่บ แซ่บๆนำกันเด้อ อืม ข้อยอยากให้หมู่เจ้าเห็นเด้ กล้องข้อยก็วางไว้บ่เป็นท่าอีหลีเด้ เจ้าเห็นบ่ แซ่บ เพิ่นจะเฮ็ดอันก๋วยจั๊บน้ำใส นี่หมูยอ หมูยอ เลือดหมูหรือเลือดไก่ก็ได้ แล้วแต่แม่ค้าจะใส่ ขึ้นชื่อของเมืองอุบลก็ก๋วยจั๊บกับหมูยอนี่ล่ะจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อ หันนี่ซดแฮงโพด ข้อยหุบแฮงโพด ก๋วยจั๊บเมืองอุบล จะมีหลายเจ้า บางเจ้าก็แป้งเยอะ เส้น อ่า เวลาต้มลงไปสั่นๆ แป้งก่อนเด้อจ้าเด้อ สั่นๆ แป้งออกจากเส้นก๋วยจั๊บก่อน ซุมื้อนี้แฮ่งดี มีก๋วยจั๊บสำเร็จ เพิ่นมีให้ครบเบิด พริกเผา หอมเจียว หมูยอ แล้วก็ผง ผงนัว ผงน้ำซุปจ้ะ เส้นก็เป็นเส้นสด ซุมื้อนี้เก็บ เก็บได้อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง สามารถส่งไปให้พี่น้องได้อยู่ประเทศนอกได้ อันนี้ฮ้อนกินทันได้ แซ่บๆ นำกัน ขอตัวไปแซ่บๆ ก่อนเด้อจ้า